โย่คุณจงหลีวันนี้เป็นไงบ้างน่ะ
อ้าวมาถึงแล้วเหรอกำลังรออยู่เลยอ่ะนั่งก่อนสิ
ได้เลยครับ
ไอ้ขี้เกียจ
เอ๊ะเออฮะ
เอ๊ะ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 ข้าได้ยินเสียงเอ๊ะ
ฮะ
เอ๊ะ
อะไรเหรอ
ข้า สงสัยข้าจะหูฝาดไปไม่เป็นไร
เออช่วงนี้ก็พักผ่อนบ้างนะน่าจะทำงานหนักเกินไปหูเลยแว่วน่ะ
นั่นสินะ
เอ๊ะ แต่จะว่าไปเนี่ยที่นัดฉันมาเนี่ยมีอะไรอย่างนั้นเหรอ
ก็ผมน่ะอยากจะมาฉลองวันครบรอบ1 ปีที่พวกเรารู้จักกันยังไงล่ะครับคุณจงหลี
เอ๊ะแต่ว่าวันครบรอบของพวกเราอ่ะมันผ่านมา4-5 วันแล้วไม่ใช่เหรอชาย
เอ๊ะเป็นไปไม่ได้จริงเหรอนี่ครับคุณจงหลี
เรื่องแค่นี้ยังลืมอีกไอ้หัวส้ม
เอ๊ะเสียง
หืมอะไรเหรอชาย
ข้าได้ยินเสียงอีกแล้วน่ะสงสัยวันนี้ข้านอนพักไม่พอจริงๆนั่นแหละนะ
ฉันว่านายน่าจะเบลอแล้วล่ะพักดื่มชาก่อนดีไหม
พักจิบชาหน่อยก็คงจะดีเหมือนกัน
ยาฮูอยากจะสั่งอาหารอะไรดีครับ
ยังก่อนแล้วกันนะขอเคลียร์กันแป๊บหนึ่ง
สงสัยผมน่าจะแจ้งเตือนผิดแน่ๆเลยนี่มันเป็นวันครบรอบของ Gaming Nation Anniversary นี่นะ
Gaming Nation Anniversary ฉลองเดือนเกิดลดทั้งเว็บลดทั้งเดือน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 
แล้วจะใส่เอ็กโคทำไมเนี่ย สำหรับในวันนี้นะคะ คิวมีโปรดีๆจาก Gaming Nation มานำเสนอค่ะทุกคน อ่ะ เริ่มที่โปรแรกก่อนเลยสมัครสมาชิกใหม่ฉลองครบ 1 ปีนะคะ รับส่วนลดเติมเกมถึง 20% โดยสมัครใหม่และใช้โค้ด ANNGN Welcome นะคะ ส่วนขั้นตอนการสมัครเนี่ยก็ไม่ยากนะ แค่กรอกชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านแล้วก็เบอร์มือถือแค่นี้ก็สมัครได้เรียบร้อยแล้ว สามารถเข้าไปสมัครแล้วก็เปิดบัญชีใหม่เพื่อรับโปรสุดคุ้มได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย หลังจากที่เราสมัครสมาชิกใหม่แล้วเนี่ยเราก็จะได้คูปองส่วนลดนะคะ ซึ่งพวกคูปองส่วนลดเนี่ยมันก็จะเข้าไปอยู่ในกล่องข้อความของเรานั่นเองนะ จะมีทั้งโค้ดเกมเมอร์ dtac ลด 10% สูงสุด 250 บาท แล้วก็เกมเมอร์ทุกค่ายลด 3% สูงสุด 250 บาท แล้วก็โปรโมชั่นต่อไปพิเศษใส่ไข่สำหรับเกมเมอร์เกนชินอย่างเรานะคะ นั่นก็คือเติมเกมเกนชินลดสุดพิเศษ Gaming Nation ครบรอบ 1 ปี สำหรับนักเดินทาง dtac ซื้อ Blessing of the Welkin Moon ลด 30% เหลือเพียง 129 บาท แล้วก็นักเดินทางทุกค่ายซื้อ Genesis Crystal ลด 10%สูงสุด 150 บาท Oh my god แพ็กสุดคุ้มแบบนี้บอกเลยว่าไม่ใช่แค่ dtac นะคะ ค่ายอื่นก็ใช้ได้นะ ระยะเวลากิจกรรมนะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 30 มิถุนายน 2565 เท่านั้นนะ เอาล่ะ เดี๋ยวคิวจะลองเติม blessing หรือว่าพรแห่งดวงจันทร์ตามภาษาบ้านเราให้ดูนะคะ โอเค แล้วก็เลือกแพ็กเกจ blessing อ่ะต่อไปอ่ะอันนี้ก็จะเป็นให้กรอก ID กับเซิร์ฟเวอร์นะคะ แต่ว่าคิวเคยเติมมาแล้วนะ มันก็เลยบันทึกให้ โอเค มา แล้วเราก็จะมาใส่โค้ดกันนะ นี่เรียบร้อย แล้วก็เติมกันเลยเริ่มเลย นี่ไงได้ส่วนลดจริงไม่ติงนังด้วยนะ เพราะว่าคิวเข้ามากรอกให้ดูเองเลยนะ แล้วก็รับรหัสนะคะ เดี๋ยวขอไปกรอก OTP แป๊บหนึ่ง อ่ะ กรอกรหัสเสร็จแล้วจังอะนี่ไงเรียบร้อย เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันดีกว่าว่าเข้าหรือเปล่านะ แล้วก็โหลดเข้าเกม โอ้โห เสียงมาก่อนเลย นั่นไง เข้าแล้วเรียบร้อยนะคะ จะเห็นได้ว่าแพ็คเก่าคิวยังไม่หมดอายุเลยนะคะ แต่ว่าคิวอยาก test ให้ทุกคนเห็นไง ว่าเติมผ่าน Gaming Nation เนี่ยมันเติมแล้วมันเข้าจริงๆ ยังไงก็แล้วแต่โปรสุดคุ้มดีๆขนาดเนี้ย ทุกคนก็อย่าลืมไปตามกันนะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย
ฮะ นี่เจ้าตัดเข้าโฆษณาง่ายๆงี้เลยเหรอ
ก็โปรโมชั่นดีลดทั้งเว็บลดทั้งเดือนคุ้มราคาขนาดเนี้ยมันก็ต้องมาบอกต่อแล้วนะ
พูดถึงราคาคุ้มค่า พวกนายพร้อมจะสั่งอาหารหรือยัง วันนี้อาหารทะเลลดราคาเป็นพิเศษด้วยนะ
อะเอ๊ะ เดี๋ยวนี้นายมาทำงานที่นี่แล้วเหรอ
เออคือเรื่องมันยาวน่ะ เหล้านี่มันอร่อยจริงๆเลยนะ
ทั้งหมดก็ 20,000 โมรา
เอ๊ะ อ่า ข้าขอจ่ายเป็นส่วนลดจาก Gaming Nation ได้ไหมอ่ะ
ได้ก็แย่แล้ว จ่ายมาเดี๋ยวนี้เลย จะไปไหนมากินฟรีหลายรอบแล้วนะ
โอ้น่าสนใจดีวันนี้มีอาหารทะเลนี่นามีทั้งกุ้งมังกรเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงโอ้มีปลาหมึกเพิ่มมาด้วยเหรอเนี่ย งั้นข้าสนใจปลาหมึกขอปลาหมึกเพิ่มแล้วกันนะ
โอเค จดเรียบร้อยแล้ว
เอออาหารทะเลอย่างนั้นเหรอ
ทำไมเหรอครับคุณจงหลี
คือแบบว่าฉันน่ะไม่ค่อยชอบอาหารทะเลเท่าไหร่นะสิ
ไม่รู้เลยไงว่าท่านหมออะไรนะเขาไม่ชอบอาหารทะเลทำไมไอ้หมอนี่มันถึง
จะว่าไปเสียงอะไรน่ะ ผมก็ไม่รู้ว่าคุณจะไม่ชอบอาหารพวกเนี้ยเอาเป็นว่าคุณจงหลีสั่งเองแล้วกันนะครับสั่งเองแล้วกันนะครับ
งั้นคุณจงหลีจะสั่งอะไรดีครับ
ถ้าอย่างนั้นฉันขอไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่แล้วก็ไอ้นี่โอ้อันนี้ก็น่ากินจังเลยอะขอสั่งชาตรงนี้ด้วยแล้วกันนะแล้วก็นี่แล้วก็นี่นี่จดทันหรือเปล่าเนี่ย
ว่าจะท่าน ต่อเลยครับ
ฉันว่าไม่น่าทันนะงั้นก็เอามาทั้งหมดนี่เลยแล้วกัน
เฮ้ โอเค โอเคครับ
ชิบหายละดีนะที่ได้ส่วนลดเติมเกมจาก Gaming Nation Anniversary มาเลยเหลือตังค์มาจ่ายค่าอาหารพวกนี้เนี่ย
มันเหลือพอจ่ายจริงๆหรอ
One hour later.
อาหารเนี่ยมันอร่อยจริงๆเลยนะร้านเนี้ยขอบคุณที่พาฉันมาเลี้ยงนะใช่
โอ้ไม่เป็นไรหรอกครับถ้าคุณจงหลีผมน่ะยินดีที่จะเลี้ยงคุณอยู่แล้วล่ะนะ
เสร็จเนี่ยเราไปไหนกันต่อดีนะ
อืมข้าว่าจะไป ขายของเล่นต่อน่ะคุณจงหลี
อ๋ออย่างนั้นเหรอแต่จะว่าไปของเล่นที่นายพูดถึงเนี่ยมันคือของเล่นอะไรอย่างนั้นเหรอ
<laughs> คุณอย่ารู้ดีกว่านะมันเป็น ความลับสุดยอดของผมอะเป็นของเล่นสุดยอดอภิมหาปลัยของผมเลยล่ะ
แต่ฉันอยากรู้นี่สิบอกฉันหน่อยไม่ได้เหรอ
โอ้ยมันเป็นความลับสุดยอดของทางการผมคงบอกคุณไม่ได้หรอกล่ะครับคุณจงหลี
แม้แต่ฉันก็บอกไม่ได้งั้นเหรอ
ใช่แล้วถ้าคุณรู้เยอะไปเดี๋ยวมันจะไม่ดีต่อตัวคุณไงล่ะครับ
เออแต่ว่านายรู้สึกหนาวๆหรือเปล่านะชาย
นั่นน่ะสิผมรู้สึกลมหวิวๆด้านหลังผมมันช่างรุนแรงเหลือเกิน
หลี่เย่มันมีหิมะตกด้วยเหรอเนี่ยฉันเพิ่งรู้นะเนี่ย
นั่นน่ะสิสงสัยอากาศแปรปรวนช่วงนี้
เฮ้ยทำอะไรกันอะ ทำอะไรกันไอ้ข้างหลังนะ เอ๊ยยังวะ
<coughs> โทษทีนะเมื่อกี้องค์ลงเนี่ย
โอ้ไม่เป็นไร
ถึงไหนกันแล้วเนี่ย
ไอ้รันน่ะ ไอ้รันอยู่ไหนวะ รัน
วิ่งอยู่
เร็วเร็วเร็ว
หันมาดูหนูก็รู้ว่าหนูรีบอยู่
ว่าไงนะ
ไหนวะรันอยู่ไหนวะ หันบอกให้หันมาดูเองอะอยู่ไหน
พี่ เนี่ยหนูพี่ก็ดูว่าหนูรีบอยู่เห็นปะ
มันเห็นที่ไหนแล้วมันไม่เห็น
รีบอยู่นึง
นู่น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 
ไหนอะ
เตี้ยเกินนู่นนู่นนู่นเตี้ยเกินนู่น
ไหนโอ้โหมองไม่เห็น พี่มองไม่เห็น
หนูรีบอยู่เนี่
เตี้ยเกิน
มึงรีบมาได้ไหม
ย บอกแล้วรีบ
มึงช่วยรีบมาได้ไหม คิดว่าเท่มากมั้งค่อยๆเดินอะ โอเคทุกคนวันนี้เรามีภารกิจนะคะ ภารกิจของเราก็คือ เราจะลงโทษไอ้อาเลนนะเพราะว่ามันสั่งอาหารเป็นอาหารทะเลมาให้ปู่กินนะมันต้องโดนลงโทษด้วยการให้ไปตีบอสน้ำ
แหละ
โดยที่มีพวกเรายืนดู
สมหน้า
<laughs> เดี๋ยวเราจะดูว่าอาเลนมันจะใช้เวลากี่นาทีในการกำจัดบอสตัวนี้นะทุกคนมายืน
สู้ๆนะเด็กๆนะ
พี่
ดูไปดิไปดิ ไปดิ
พี่
ได้แล้ว
ไป
น้องกินอาหารได้ไหมน้องกิน
ครับป้าป๋า
ไม่ให้กินห้าม
อาหาร
มันเป็นการลงโทษไป
<laughs> เอ๊
ไปเดี๋ยวนี้เลยไป
สู้ๆนะ
สู้ๆนะ
อยากกับกลับมาเลยครับไม่เอากลับมาเลยครับ
เอาว่ะมันเอาจริงว่ะมันไปจริงว่ะ
เอานะ ฝนตกไหมวันนี้ฝนตกไหม
วันนี้ก็
ตอนนี้รู้สึก
แถวบ้านนี่ก็ตกอยู่นะขอนแก่นตกเปล่าอะรัน
ชื้น
เอ้ยมันตกนิดนึงอะพี่ฟ้าครึ้มๆอะ
อุ้ยจู่ๆก็มีความสำเร็จอะไรขึ้นก็ไม่รู้อะ
เออเออขึ้นเหมือนกันเนี่ย้
โอ ไม่น่าเชื่อได้ยังไงวะเนี่ยอัศจรรย์มากเลยอะอุ้ยฝนตกจริงด้วยดูดิ
เออเอ้ยว่าแต่กินข้าวยังพี่กินข้าวยัง
ตกใหญ่เลยอะ อ๋อพี่กินข้าวแล้วอะรันอะ
อ๋อเฮ้ยหนูยังไม่กินเลยพี่หิวอะไปกินกันไหม
ดูพวกพี่สบายดีนะ
กินพิซซ่าไหมกินพิซซ่าไหม
ไปหา
เออพิซซ่าก็น่าจะโอเคนะแต่ว่าช้าก่อนเรามีส่วนลดนี่
ๆกินด้วย
เรามีส่วนลด
ใช่
จาก
โอ้โฮ จากทางด้านของ Gaming Nation Anniversary ยังไงล่ะ
จาก อะไรนะไม่ได้ยิน
Gaming Nation Anniversary ยังไงล่ะ
ขอไวๆกว่านี้ขอแบบพูดแบบไวๆกว่านี้
Gaming Nation Anniversary
โอเคเลย <laughs> มันก็ขายวินาทีสุดท้ายเลย
1 hour later.
เลนอีกนิดเดียวเลนสู้ๆเร็ว
เออ เออ
เร็วเร็วกว่านี้แรงกว่านี้มัตเตอร์ฮยาคือ มัตเตอร์ฮยาคูฝนตกฝนตกฝนตก
นะ
พี่แล้วน้องจะบอกว่ามันยังไม่จบง่ายๆเพราะมันยังมีเฟส2และเฟส3
<laughs> สู้ๆนะ เออ กับบัตเต <laughs> มีนะ กับบัตเต โอ้ยอันนี้อร่อยจังเลยอ่ะ รสชาติเหมือนไก่
ถ้าต้องการความช่วยเหลือโปรดเรียกชื่อฉันดังๆ
ชื่อ
โอเค ชื่อ ใช่อะ
เฮ้ยเขาไม่เรียกอ่ะเขาต้องเล่นคนเดียวแล้วแหละเขาไม่เรียกพวกเราอ่ะ
ชื่อฉัน เขาไม่เรียกเขาไม่เรียกอะเขาไม่เรียกดิฉันน่ะค่ะ
เขาจะเรียกพวกเราหรือเปล่านะ
เขาไม่เรียกดิฉันน่ะ
เขาจะเรียกพวกเราให้ไปช่วยหรือเปล่านะ เรียกไหมนะ
อืม
เฮ้ยเขาอันติว่ะเมื่อกี้อันติว่ะ
เขาจะเรียกไหม เขาจะเรียกเราไหม?
เฮ้ยเขาเรียกไหมอ่ะ เฮ้ยเรียกได้นะ เรียกได้นะ
ก็ดีเหมือนกันนะพี่ก็ดีเหมือนกันนะ
ไม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจี้อย่าเพิ่งจี้อย่าเพิ่ง ขอแบบวิงวอนก่อนนี้ได้ไหมขอแบบวิงวอนก่อนเนี้ย
วิงวอน
นั้นหนูทำ achievement เลยแล้วกัน <chuckles>
<laughs>
คิวหนูหน่อยก็ดีพี่
ไม่อ่ะ ไม่อ่ะ
นั้นไปแล้ว
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่นะ
เฮ้ยเดี๋ยวไม่นะเล่นกลับมา
ความหมายเปลี่ยน
งั้นไปแล้วไม่อยู่แล้วแบบไม่คุยด้วยแล้ว
<laughs> มารอบนี้ช่วยแล้วรีบมารีบมามาเร็วมาเร็วรอบนี้ช่วยแล้ว
<chuckles> ไม่คุยแล้ว
ลงมาก่อน
ไม่คุยแล้ว
ลงมาก่อน
ไม่คุยแล้ว <chuckles>
ลงมา รอบนี้มาช่วยจริงๆรอบนี้มาช่วยจริงๆเร็วเร็วเร็วเขาตีกันอยู่เนี่ย
ไม่คุย
<laughs> โอ้
ไม่คุย
ลงมาเร็วลงมาลงมาช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่ลงมาลงมาลงมา เขาตีกันอยู่เนี่ยดูเลือดมันดี
จะบอกพี่ไง
โอเคเรียบร้อยขอบคุณนะ
เย้
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
คุณนะ
กดเลยแล้วกัน
ขอบคุณนะขอบคุณจริงๆนะ
โอ้โห
ขอบคุณนะ
ได้นาฬิกาสายพลังโจมตีด้วย
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสนุกกันหรือเปล่าเอ่ยลงโทษไออาเลนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะในวันนี้แล้วก็อย่าลืมไปร่วมกิจกรรมโปรโมชั่นลดแรงลดดีลดทั้งเดือนจาก Nation Gaming Anniversary กันด้วยนะคะ สมัครใหม่ตอนนี้เนี่ยคือรับโค้ดสุดคุ้มไปเลยนะแล้วคนที่ไม่ได้ใช้ค่าย ดีแทค เนี่ยก็สามารถร่วมกิจกรรมได้เหมือนกันนะ ระยะเวลาตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 30 มิถุนายนนี้เท่านั้นนะคะส่วนลิงก์เนี่ยอยู่ใต้คลิปเลยแต่ว่าวันนี้เนี่ยขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบาย ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คิวด้วยนะคะ